สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมารับมงกุฎฟรีกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น Limited UGC นะ แจกฟรีทั้งหมดเนี่ย หมื่น ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะ เพียงแค่ สิบสาม คนเท่านั้นค่ะสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map ที่มีชื่อว่า Block Royale ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะทุกคนทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นรูปภาพ UGC อันนี้นะเป็นของฟรีค่ะ วิธีการรับนะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเล่นเกมนี้นะคะ แล้วก็ทำเลเวลให้ได้เลเวลสิบห้าค่ะ ถ้าเกิดว่าทำได้นะคะแล้วเป็น หมื่น คนได้ทำสำเร็จเนี่ยก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ โดยสามารถมากดเคลมนะคะได้ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาจะมีบอกอยู่นะว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยยังเหลือนะคะให้รับได้อยู่อีกกี่ชิ้นค่ะ ตอนนี้นะคะยังเหลือให้รับได้ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ก็รีบมาทำกันนะคะ เพื่อจะได้รับของฟรีกันนะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะยังไงเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ